ATMOS 155 มิลลิเมตร ฮาวอิตเซอร์เป็นปืนใหญ่สนามแบบติดตั้งบนรถบรรทุกที่มีความทันสมัยสูง พัฒนาโดยบริษัท Elbit Systems จากประเทศอิสราเอล อาวุธระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความคล่องตัว ความแม่นยำและความสามารถในการยิงสนับสนุนทางอ้อมให้กับกองทัพในสนามรบยุคใหม่ ATMOS ใช้ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลของนาโตสามารถยิงกระสุนได้ไกลถึงประมาณ 30-40 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนที่ใช้ ระบบนี้ติดตั้งบนรถบรรทุก 6x6 หรือ 8x8 ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วทั้งบนถนนและในพื้นที่ทุรกันดาร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรบแบบเคลื่อนที่เร็ว จุดเด่นของ ATMOS คือระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ทันสมัย ซึ่งช่วยลดเวลาการเตรียมยิงและเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย ระบบนำทางด้วย GPS และคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงช่วยให้ลูกเรือสามารถตั้งค่าการยิงได้อย่างรวดเร็ว ลดความผิดพลาดจากมนุษย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ATMOS ต้องการลูกเรือเพียง 4-6 นายทำให้ลดภาระด้านกำลังพลอีกทั้งยังมีระบบ ยิงแล้วเคลื่อนที่ หรือ Shoot and Scoot ซึ่งช่วยให้ปืนใหญ่สามารถยิงกระสุนแล้วเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว ลดความเสี่ยงจากการถูกตอบโต้ของข้าศึก ในด้านการป้องกันลูกเรือสามารถติดตั้งห้องโดยสารหุ้มเกราะเพื่อป้องกันกระสุนและสะเก็ดระเบิด เพิ่มความปลอดภัยในสนามรบจริงนอกจากนี้ระบบยังรองรับกระสุนหลากหลายประเภท เช่นกระสุนแรงระเบิดสูงกระสุนควันและกระสุนอัจฉริยะ ด้วยความยืดหยุ่นประสิทธิภาพและต้นทุนที่คุ้มค่า ATMOS 155 มิลลิเมตร ฮาวอิตเซอร์จึงได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก และถูกนำไปประจำการในกองทัพของหลายชาติ ระบบปืนใหญ่นี้ถือเป็นหนึ่งในอาวุธสนับสนุนที่สำคัญ ซึ่งช่วยเสริมศักยภาพการป้องกันประเทศและความพร้อมรบในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ